สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้นะครับนะบ้านสวนของเรา จะพาท่านผู้ชมนะครับนะมา ดูบรรยากาศนะครับหลังจากที่ เมื่อคืนนะครับนะวันที่ 29 มีนาคมพศ 2566 นะครับนะโดน พายุฝนนะครับนะฤดูร้อน นะครับเข้าเมื่อ เวลา 5 นาฬิกานะครับของวันนี้ นะครับนะแล้วก็ ฝนนะครับนะก็ ตกได้ประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับนะก็มาดู บรรยากาศรอบๆนะครับที่ทาง บ้านสวนของเรานั้นนะครับ หลังจากฝนมานะครับ ก็ มีความชุ่มฉ่ำนะครับชุ่มฉ่ำตลอดเวลา นะครับนะก็ มาดูนะครับมีทั้ง ผลดีนะครับนะผลดีแล้วก็ มีทั้งความเสียหายนะครับนะถ้า ฝนต่อเนื่องมานะครับนะก็อาจจะทำให้ พื้นที่นะครับของเราที่ ปลูกผักก็ได้รับความเสียหายเหมือนกันนะครับนะอย่างเช่น ตัวนี้เลยนะครับฟักทองนะครับนะฟักทองก็ นะครับนะถ้าฝนมาแค่วันนี้วันเดียวก็ไม่เป็นไร นะครับนะก็เป็นผลดีสำหรับ ฟักทองของเรานะครับนะดินก็ได้ชุ่มชื้นนะครับ แต่ถ้า ฝนนะซ้ำลงมาอีกสัก วันสองวันนะครับนะก็ จะทำให้ฟักทองของเรานั้นนะครับ มีโอกาสที่จะ เน่าได้นะครับนะมีโอกาสที่จะเน่านะครับนะแล้วก็ ทำให้เสียหายได้นะครับนะนี่ก็ คือนะครับปกติแล้วที่ เราบอกว่าหน้าฝนนั้น เราจะพยายามพากันปลูกต้นไม้กันนะครับ จริงๆแล้วก็คือว่า หน้าฝนนี่นะครับนะเป็นฤดูที่เราไม่สามารถที่จะ ปลูกผักนะไม้ล้มลุก ได้เลยนะครับนะเพราะว่าพืช แต่ละอย่างนั้นเขาจะ ไม่ชอบน้ำขังนะครับ ไม่ชอบน้ำขัง ไม่ชอบน้ำเยอะนะครับนะเขาชอบแค่ ดินชื้นๆนะครับนะดินชื้นๆแค่นั้นเอง นะครับนะเพราะนั้นก็คือเวลาหน้าฝนเนี่ยเราก็จะ เห็นว่าราคา พืชผักจะแพงกว่า หน้าหนาวนะครับนะเพราะว่าเราปลูกกันไม่ได้นั่นเองนะครับ เพราะว่า พื้นที่นะครับ แต่ละพื้นที่จะมีการเปียกแฉะนะครับนะทำให้ พืชผักของเรานั้นเสียหายได้นะครับนะก็ นี่ก็อีก ข้อคิดหนึ่งนะครับนะที่ให้ สำหรับเกษตรกรที่คิดว่าการปลูกพืชทุกอย่างนั้นจะรอปลูก ฤดูฝนนะครับ จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับนะปลูก ฤดูที่เราปลูก พืชนะครับนะหรือไม้ยืนต้นนะครับนะที่ดีก็คือ ฤดูแล้งนี่แหละครับนะครับนะถ้าเราสามารถปลูกฤดูแล้งได้ นะครับนะต้นไม้เรายืนต้นได้แล้วยึด รากยึดกับพื้นดินได้แล้วนี่นะครับนะพอถึงหน้าฝนนี่ นะครับนะเราก็จะ สบายนะครับนะเพราะว่า ต้นไม้เขาสามารถที่จะสู้กับ ลมฟ้าอากาศดินได้แล้วนะครับนะก็ ทำให้เรา ต้นไม้ของเรานั้นก็หน้าฝนก็จะคายน้ำออกอย่างเดียวนะครับ นะแล้วก็อีกนี่เลยนะครับนะ ความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับนะก็คือถั่วฝักยาว นะครับนะที่เราปลูกตรงนี้ก็คือจะเป็นแปลงที่เราทำนานะครับนะแปลงที่เราทำนาแต่ณตอนนี้ นะครับนะก็ หลังจากพายุเข้ามานะครับนะก็ทำให้ ความเสียหายนะครับ เกิดขึ้นมาก็คือนั่น น้ำขังเลยนะครับนะต้อง ใช้ ไดโว่ในการ เร่งสูบออกนะครับนะถ้า ฝนมาเฉพาะ วันนี้วันเดียวนะครับนะก็ ไม่น่าจะมีปัญหานะครับนะไม่น่าจะมีปัญหาก็ อาจจะ ไม่มีความเสียหายอะไรนะครับนะแต่ถ้า ฝนซ้ำมาอีกนะครับ2-3 วัน นะครับ แน่นอนนะครับ ตรงนี้เราก็จะทำความเสียหายนะครับนะ มากเลยทีเดียวนะครับนะเพราะว่า พื้นที่แค่นี้นะครับนะ ก็ เราจะเสียรายได้ไป เกือบหมื่นเลยนะครับนะเกือบหมื่นเลยนะครับนะสี่ นะที่เราทำมาเนี่ยก็มีอยู่5-6ร่องนะครับนะมีอยู่5ร่อง6ร่องนะครับนะก็ นะครับนะผลผลิตตรงนี้นะครับ ถ้า ไม่มีความเสียหายอะไรนะครับนะเราก็จะได้ รายได้นะครับนะประมาณ นะหมื่นกว่าบาทนะครับนะหมื่นกว่าบาทตรงนี้นะครับนะแต่ว่า ถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็อาจจะทำให้เสียหายได้นะครับนะเพราะว่า ถั่วฝักยาวนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ว่าพืชล้มลุกเนี่ย ไม่ต้องการน้ำขังนะครับนะไม่ต้องการน้ำขังนะเขาไม่ต้องการน้ำมาก นะครับนะเขาต้องการแค่ ดินชื้นๆแค่นั้นเองนะครับนะก็ นี่เลยนะครับนะก็ มีทั้งผลดีนะครับ แล้วก็ นะครับนะมีทั้งผลเสียนั่นเองนะครับนะฝน นะครับนะก็ ผลดีนะครับนะเราก็ได้น้ำ เต็มที่เลยนะครับนะเต็มที่เพียงพอ นะครับนะก็ทำให้ ต้นไม้ไม้ยืนต้นของเรานั้นนะครับนะได้มี ความชุ่มชื้นสดชื่นขึ้นมา อีกครั้งหนึ่งนะครับนะ แต่ก็ดูพยากรณ์อากาศแล้วนี่นะครับนะก็ น่าจะ ฝนซาซาลงแล้วแหละนะครับนะซาลงนะครับนะน่าจะมาแค่ วันนี้วันเดียวนะครับนะที่โดนนะครับนะก็ต้องรอดู อีกทีหนึ่งนะครับนะรอดูอีกทีหนึ่ง นะครับใน ช่วงเย็นๆหรือวันพรุ่งนี้นะครับนะเพราะว่า เราก็ บนฟ้าอากาศเราก็ไม่สามารถที่จะ เดาได้นะครับนะว่า เขาจะมาให้เราช่วงไหนนะครับนะนั่นก็คือเป็นภัยธรรมชาตินั่นเองนะครับ นะ บรรยากาศนะครับหลังจากฝนตกนะครับนะก็ จะมีความชุ่มชื้นนะครับนะอันนี้ก็ เป็น มะม่วงแก้วนะครับนะมะม่วงแก้วมะม่วงโบราณของเรานะครับนะที่ ใช้ กินตอน ยัง แก่อยู่เนี่ยก็นะครับเป็น รสชาตินะครับคล้ายๆกับมะม่วงเบา นะมะม่วงเบาภาคใต้นะครับนะนี่ก็ แถวบ้านเราเป็น มะม่วงโบราณเลยนะครับนะก็ พันธุ์นี้ค่อนข้างที่จะหายากแล้วนะครับ แต่ว่าบ้านสวนของเรานั้นก็ปลูกไว้ สองต้นนะครับนะสองต้นก็ เวลาเขาสุกมาก็ทำ มะม่วงกวนนะครับนะมะม่วงกวนได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นการ ปลูก เมล็ดนะครับนะปลูกเมล็ดใช้เมล็ดในการปลูกนะครับ ก็ ต้นนี้นะครับมีอายุอยู่ที่3ปีนะครับนะ3ปีก็ เริ่มให้ผลผลิตแล้วนะครับนะก็ ต้นไม้เนี่ยอย่างที่ทางศูนย์ของเราบอกนะครับว่า ถ้าเป็นไม้ดอกไม้ผลเนี่ยนะครับไม้ผลก็ ใช้เวลาอย่างน้อยๆนะครับนะก็3ปีขึ้นไปนะครับนะถึงจะให้ ผลผลิตได้นะครับนะเพราะนั้นก็ระหว่างที่เรา นะครับนะรอ3ปีนะครับนะว่าเรา จะหารายได้มาจากไหนนะครับนะหลายคนก็ชอบถามว่า3ปีรายได้จากไหนนะครับนะก็นี่เลยครับไม้ยืน ไม้ล้มลุกนะครับนะอย่างเช่น ข่านะครับข่าแดงข่าเหลือง ก็ได้นะครับนะพวกนี้ก็เราก็ปลูกแซมตาม ไม้ยืนต้นของเราตาม ระหว่างต้นไม้ของเรานั่นเองนะครับนะพอ ต้นไม้ของเราสูงขึ้นมาเขาก็จะสภาพ ของเขาก็จะหายไปโดยอัตโนมัตินะครับ เพราะว่า เขาไม่มีแสงแดดในการ ปรุงอาหารไม่มีแสงแดดในการสังเคราะห์อาหารก็เขาก็จะตายไปอัตโนมัติ เมื่อเขาตายเขาก็จะกลายเป็น ปุ๋ยต่อไปนะครับ นะอันนี้ก็พาชม บรรยากาศรอบๆนะครับหลังจากที่ ฝนแรกของปีนะครับนะ ที่เราได้สัมผัสนะครับ ปีพ.ศ. 2566 นะครับ ก็คือ วันที่ 29 มีนาคมพ.ศ. 2566 นะครับนะที่ ฝนแรกเข้ามานะครับนะก็ เมื่อคืนนะครับนะทาง บ้านสวนของเรานะครับ ก็ได้ทำการย้ายนะครับ ย้ายไก่ไข่นะครับนะเกือบไม่ทันนะครับนะเกือบไม่ทันเกือบจะจมน้ำนะครับนะหลังจากตรงนี้ที่หน้าแล้งนะครับนะหน้าแล้งปกติเราก็เอามา เลี้ยงไว้ตรงจุดนี้บริเวณนี้นะครับ แต่ว่าพอ ฝนตกมานะครับนะก็ทำให้น้ำ นะครับนะทำให้น้ำเขาสาดลงมานะครับ ก็ เกือบท่วมนะครับเมื่อคืนนะครับ ตรงนี้ก็ ทำการย้ายไปเรียบร้อยนะครับนะสำหรับ ลูกหมูป่านะครับนะวันนี้ก็ นะครับเขาก็ ไม่เป็นไรนะครับนะก็ถือว่าทดสอบว่า ผ่านนะครับคอกหมูป่าไม่แฉะไม่อะไรนะครับนะก็ แสดงว่า ตรงนี้มาตรฐานอยู่ นะครับใช้ได้อยู่นะครับ นะก็ถือว่ายัง ไม่เป็นไรนะครับนะแล้วก็ อีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือลูกเป็ดนะครับที่เรา อนุบาล นะครับ อนุบาลไว้ก็ ท่วมนะครับนะท่วมเกาะ นะเพราะว่าปริมาณน้ำฝนนะครับก็3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงก็ถือว่า โอเคเลยนะครับนะก็ทำให้ ตรงนี้นะครับนี่นะครับนะเกาะ นะครับ เกาะของลูกเป็ด นะครับ จมเข้าไปนะครับนะก็เลยทำการปล่อย นะครับ เพราะว่าเขา มีขนาดโตพอสมควรแล้วนะครับก็อายุเดือนกว่าแล้วก็เราก็เลย ปล่อยนะครับ ปล่อยให้เขาเป็น อิสระนะครับนะตอนนี้ก็ ให้เขาหากินนะครับสำหรับ ไก่ไข่ที่เราย้ายจากคอกหมูมานะครับนะก็มาไว้ ตรงจุดเดิมนะครับนะตรงจุดที่เรา นะเคยเลี้ยงเขาตั้งแต่แรกนะครับนะที่เลี้ยงในกรงตับ เดี๋ยวนี้เราก็ เนื่องจากเราจะต้อง เอาไข่ของเขานะครับนะมา จะเรียกว่าเอาไข่ มาทำ เป็น มีไข่เชื้อนะครับนะเนื่องมีตัวผู้นะครับนี่ก็ วันนี้ก็ไข่แล้วนะครับนี่นะครับนะหลังจากเมื่อคืนก็ เปียกมาล็อกมาแลกหมดเลยนะครับนะก็นี่ก็ เขาก็ไข่แล้วนะครับนะก็มีอยู่ ตรงนี้ก็มี7ตัวนะครับนะ7ตัว นะครับ ตัวเมีย6ตัวนะครับนะตัวผู้ อีก1ตัวนะครับนะเขาก็ กินอาหารแล้วก็ไข่ ให้4ฟองนะครับนะ4ฟองแล้วก็ ยังเหลืออีก2ตัวนะครับ ที่ยังไม่ไข่นะครับ ปกติเขาก็จะไข่6ตัวตัวเมีย6ตัวก็6ฟองนะครับนะก็ น่าจะช่วงบ่ายๆนะครับนะอีก2ตัวที่ น่าจะไข่ออกมานั่นเองนะครับนะก็ เป็นบรรยากาศนะครับ หลังฝนนะครับนะที่ เรา พาท่านผู้ชม นะครับนำมาดู นะครับ การ บริหารจัดการ สวนของเรานั่นเองนะครับนะก็ ตอนนี้น้ำนะครับ เรายังไม่ปล่อยออกไปนะครับนะยังไม่ปล่อยออกไป เพราะว่า ยังไม่ถึงหน้าฤดูฝนจริงนะครับนะถ้าถึงฤดูฝนจริง ๆ เราก็ต้องปล่อย นะครับนะเราต้องปล่อยออกไปเพื่อไม่ให้ น้ำมันท่วม พื้นที่ของเรานะครับ เพื่อไม่ให้น้ำมันท่วม บริเวณสระของเรานั่นเองนะครับนะเราก็จะมี ท่อน้ำล้นออกไปนะครับนะที่เราจะต้องระบายออกไปนั่นเองนะครับ นะสำหรับคลิปนี้ก็เป็น คลิปสั้นๆนะครับนะที่พา ท่านผู้ชมนะครับนำมาชมบรรยากาศหลังจากที่ พายุโซนร้อนเข้านั่นเองนะครับนะก็ ฝาก นะครับกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับในช่องเล็กๆของเราให้ด้วยนะครับนะก็คือช่อง บ้านสวนสุขอุ้มนะครับนะก็จะ อัปเดตคลิปใหม่ๆนะครับนะให้ท่านผู้ชมที่สนใจแล้วก็ อยากเรียนรู้อยากทำ เกษตรผสมผสานต่อไปนะครับนะก็ คลิปนี้ก็ขออนุญาตสวัสดีครับ